เราเคยไหมทำอะไรบางอย่างแล้วไม่รู้สึกอิ่มใจ ช่วยใครไปแต่ไม่มีใครเห็นคุณค่าเลยสักคน ทำความดีแต่ไม่มีใครชื่นชม ไม่เป็นไรเลยค่ะ เพราะความอิคลาสหรือความจริงใจไม่ได้ทำเพื่อให้คนเห็น แต่ทำเพื่อให้อัลลอฮ์ทรงพอพระทัย อัลกุรอานกล่าวว่า และพวกเขาไม่ได้ถูกสั่งใช้ในการศรัทธา นอกจากให้เคารพภักดีต่ออัลลอฮ์โดยจริงใจต่อศาสนา จากหะดีษท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า แท้จริงการงานทั้งหลายขึ้นอยู่กับเจตนา เนียต และแท้จริงทุกคนจะได้รับผลตอบแทนสิ่งที่เขาตั้งเจตนาไว้ ถ้าทำเพื่ออัลลอฮ์แม้ไม่มีใครรู้ อัลลอฮ์ก็จะทรงตอบแทน แต่ถ้าทำเพื่อคนอื่น แม้จะได้เสียงปรบมือ มันก็แค่เสียงเพียงชั่วคราว ข้อคิดสำหรับบทเรียนนี้ 1. ความดีที่ไม่มีอิคลาสคือความดีที่ไร้ค่าในอาคิเราะห์ 2. อัลลอฮ์ไม่ดูผลลัพธ์ แต่ดูเจตนาของหัวใจ 3. คนที่มีอิคลาสมักไม่เรียกร้องเครดิต 4. อิคลาสคือกุญแจของริซกี บารอกัตและความสงบ 5. การกระทำเล็กๆที่จริงใจยิ่งใหญ่ในสายตาของอัลลอฮ์ ลองถามตัวเองก่อนในทุกการกระทำว่า เราทำสิ่งนั้นเพื่ออัลลอฮ์จริงหรือ หรือเพื่ออะไรบางอย่างในดุนยา การตรวจสอบเจตนาคือการล้างหัวใจ และหัวใจที่ใสสะอาดเท่านั้น ที่อัลลอฮ์จะยอมรับ อินชาอัลลอฮ์